ก็เช้านี้ในเรื่องของใช้ชอบแชร์ ก็มีเรื่องสำคัญที่ นี้หลายคนจะได้พบนะคะ ก็คือคุณจัสติน ตอนแรกจัสตินอะไรเอ่ย จัสตินบีเบอร์หรือเปล่า ไม่ใช่ คุณจัสตินเคโซนะคะ ก็ท่านเนี่ยเป็น Executive Vice President คือเดี๋ยวนั้นเปิดภาพให้ดูแล้วกันว่าเมื่อวานน่ะแอบไปเจอมามาก่อนทุกคนแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวหลายคนจะได้เจอเช่นกัน อ่า เมื่อวานไปเจอมาก่อนแล้วสูงปะ สูงเนาะ ท่านสูงมากเวอร์ค่ะ สูงประมาณแบบร้อยเก้าสิบมั้งค่ะที่สำคัญคือน่ารักมาก เมื่อวานได้เจอพี่วิกกี้แล้วก็พี่ซีด้วย คือบริษัทน่ารักมากจริงๆ แล้วก็ในวันนี้เดี๋ยวแนนจะมาแชร์นิดนึงด้วยแหละว่ามันมีสิ่งที่น่าตื่นเต้นที่บริษัททำให้เราหลังจากนี้นะ แต่ว่ายังไม่ใช่ part นี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันก่อน คือคำคำหนึ่งที่เขาถามเนี่ยนะเมื่อวาน วันนี้แนนอยากให้ทุกคนถามตัวเองนิดนึงว่า อุ๊ย มีคนไม่ปิดไมค์ตกใจมาก ขออนุญาตนะคะ ปิดไมค์ก่อนนะ มีท่านหนึ่ง เอ่อ มีคนหนึ่งที่ เอ่อ งงไปหมดเลย <laughs> โอเค ต่อ ก็คือทีนี้เนี่ยนะคะ เขาถามว่า เป้าหมายของการที่เราทำ Nu Skin ในอีก ห้า ปีหรือ สิบ ปีข้างหน้าเนี่ย เป้าหมายของเราคืออะไร ช่วยพิมพ์ให้แนนนิดนึงนะคะว่า ถ้าถูกตั้งคำถามนี้เราจะตอบว่าอะไร สำคัญนะ ขออนุญาตอ่านนะ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะ เป้าหมายของเราจริงๆคืออะไรเนี่ยที่เข้ามาทำ Nu Skin กัน รอนะ วันนี้มีคนคุณกุ้งชมเหรอ ขอบคุณค่ะ อ่ะ รอรอรอ เป้าหมายคืออะไรคะ Lifestyle Freedom ครอบครัว ครอบครัวเป็นยังไงเหรอคะพี่นุ้ย คุณหมีบอกว่า Legend คำเดียวกันเลยอะ Legend โอเค ประมาณนี้ใช่ไหมคะ มีใครในเรื่องของ อ่ะ อิสระทางวิญญาณ มีใครอีกคะ อิสระใน ทุกคนที่พิมพ์เข้ามา เมื่อวานนั้นก็พูดไปนอกจากเรื่องของการเป็น legend อีกครั้งหนึ่ง การเป็นตำนานอีกครั้งหนึ่งนะคะ คือในเรื่องของการ เอ่อ passive แบบเกษียณได้จริงอะ แบบ retireable really retireable อะ มีใครเห็นด้วยบ้างไหมว่าวันนี้ที่เราเลือก Nu Skin เป็นพาหนะ คือเราต้องการสร้างทรัพย์สินเพื่อที่วันหนึ่ง วันใดที่เราไม่ไม่ได้มีแรงแล้วอะ รายได้ในวันที่เราไม่มีแรงแล้วใช่ปะ ถูกไหมคะ เห็นด้วยใช่ไหมคะ ดังนั้นวันนี้ เราเราจึงสมควรไหมที่จะโฟกัสในเรื่องของการสร้างความมั่นคงให้ชีวิตกับ Nu Skin แล้ววันนี้ Nu Skin เป็นความมั่นคงให้กับชีวิตของเราได้อย่างไรไปฟังกันนะคะ สไลด์แรก ทุกคนเห็นสไลด์นั้นนะคะ ชัดเจนนะคะ สไลด์แรกคือนี่คือคำตอบที่เขาตอบเราสองคนมาเมื่อวาน แบบหลักล้านเข้าต่อเดือนโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยต้องทำอะไรบ้าง เขาตอบมาสองคำคือคุณต้องมี solid customer และ solid leader นะคะ คือคำว่า solid แปลว่าอะไร แปลว่าแข็งแกร่งแข็งแรงใช่ไหมคะ มีเอ่อลูกค้าที่แข็งแกร่งแข็งแรง มีลูกค้า loyalty ว่างั้นเถอะนะคะ แล้วก็มี leader ในองค์กรของเราที่แข็งแรง คุณเห็น เอ่อมีอิสรภาพแบบแบบเกษียณได้ ไม่ต้องทำงานตลอดชาติ เชื่อว่าน่าจะเป็นเป้าหมายของใครหลายคน ทีเนี้ยเรามาดูกันว่าการที่เราจะมีเอ่อ solid customer ได้อะค่ะ คุณว่ามันเกิดจากอะไรอ่ะเกิดจากการที่เราขายสินค้าไปเรื่อยๆ ไลฟ์ไปเรื่อยๆ หรือว่าหาลูกค้าไปเรื่อยจนแปดสิบหรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ ที่ยอดโตสูงแซงแอมเวย์ไปแล้วหลายประเทศ อันนี้คือยกตัวอย่างนะคะ เราเราเราคุยกันนะ เราเราดู logic กันนิดนึง มันคือมันคือแบรนด์ Coway แล้วทุกคนจะเห็น มันมี key ของเขาอยู่ที่มันทำให้เขาแซง มันคือเรื่องของการ subscription คือการที่ลูกค้า sign up อลังกว่ายิ่งใหญ่กว่า ดังนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้โฟกัสการทำ subscription หรือ เอ อาร์ โอ เอ อาร์ โอ ย่อมาจากอะไรคะช่วยนันพิมพ์นิดนึง Auto Reordering ใช่ไหมคะ คือการสั่งซ้ำอย่างต่อเนื่องโดยลูกค้าของเรา โดยที่เราแทบจะไม่ต้องแบบไปวุ่นวายในทุกๆเดือน ในวันที่สิบ วันที่ยี่สิบ ตัดบัตรลูกค้า ตัดบุ๊กแบงค์ลูกค้าส่งตรงถึงเรื่องของ benefit ต่างๆที่ลูกค้าได้คุณไปศึกษาเอา แต่ประเด็นคือวันนี้คุณคิดว่าการสร้าง เอ โอ สำคัญแล้วหรือยังนะคะ วันนี้พี่หนึ่งพี่จีถึงได้มีแคมเปญที่ชื่อว่า เอ็น แอล สิบ บวกขึ้นมา คือ New Love New Skin Lover อะค่ะ คือการที่เรามีฐานลูกค้าที่เป็น New Skin Lover นะคะฐานผู้ใช้สินค้าของเราที่มากพอเท่านั้นแหละ จะทำให้เรามี คุยกันมาแล้วแหละนะคะ ตัวนั้นเองก็อยากโฟกัสในเรื่องนี้ให้มากขึ้นเหมือนกัน เช่นกันเลย เพราะว่ามันก็เป็นคำถามที่เราตั้งกับตัวเองอะนะคะ ว่าเราต้องการเราเราต้องการ solid customer จริงๆได้อย่างไร คำตอบมันคือตรงนั้น ทีนี้เมื่อสามวันที่แล้ว สี่วันที่แล้วได้มีโอกาสไปบ้านพี่หนึ่งพี่จิใช่ไหมคะ ในงานประชุมผู้นำ ทีนี้ท่านถามพวกเราว่าอ่ะ เอ โอ พวกเราส่วนใหญ่ขายอะไรกัน ไม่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 ได้ไม่ถาม เอ โอ นะ ดูหน่อยจะได้อ่าน อยากซาวเสียง เดี๋ยวแนนจะบอก เดี๋ยวแนนจะตอบของแนนว่าแนนตอบพี่หนึ่งว่าอะไร กดขยายสไลด์หน่อยค่ะแล้วตายแล้วตายแล้ว คุณดิฉันเอไอทีฉันก็ไม่ค่อยเก่งอ่ะนันได้ประมาณเนี้ยเดี๋ยวมันหลุดประมาณนี้แล้วกันนะนะคะ เห็นไหมจะเปลี่ยน background ทำไม่เป็นเลย อ่ะ ถั่งเช่านะคะพี่วิทย์บอกนะคะ Y-Span มีหลายท่านบอกนะ ค่ะใกล้เคียงกันหลายท่านมากๆเลยนะคะนันตอบพี่หนึ่งไปว่านันชอบขาย Y-Span พี่หนึ่งก็บอกก็ไม่แปลกเพราะว่าแต้มมันสูง จริงป่ะซึ่ง Y-Span ของเรามันก็น่าขายอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นสินค้าที่แบบคู่แข่งน้อย มันไม่มีคู่แข่งอะค่ะนะแล้วก็เอ่อ คนทานแล้วก็เห็นผล นะคะ แต่พี่หนึ่งเขาเชียร์อยู่สินค้าหนึ่งคุณว่าอะไร เป็นสิ่งที่ จี วี แบบนอนมาทุกเดือน มีคนตอบ LifePak ใช่ป่ะ คำตอบเฉลย อ้าวก็นี่ก็ขึ้นอยู่หน้าจอฮัลโหล <laughs> นี่ก็ใบ้อยู่แล้ว ก็คือตัวนี้ก็คือ Cordymax นะคะ Cordymax ถามว่าทำไม Cordymax อ่ะ มันถึงคุณคิดว่าอะไรอ่ะทำไม Cordymax พี่หนึ่งถึงคิดว่าตัวเนี้ยเป็น เห็นผลระยะไวอ่ะเขาเรียกระยะสั้นอ่ะคือกินเข้าไปรู้เรื่องเลย สดชื่นเลย มีใครได้ราคาจับต้องได้ใช่ค่ะพี่ปูมินี่ ราคาเบาถูกปะราคาเท่าไหร่หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเองใช่ปะพวกเราได้คอมมิชชั่นเท่าไหร่พิมพ์มานะคะ ราคาเบา จับต้องได้เห็นผลไว นะคะ แล้วลูกค้ามีโอกาสที่จะเอ่อซื้อซ้ำเรื่อยๆ เพราะว่าความรู้บางทีคนเราอ่ะมันคือเรื่องของ feeling จริงป่ะ อ่ะได้กำไรแล้วสี่ร้อยไม่น้อยนะคะ ในส่วนของ sharing bonus จริงป่ะ นะคะเอ่อ Cordymax เป็นตัวเปิด เอ อาร์ โอ ของพี่หนึ่ง แล้วก็ท่านก็จะค่อยๆ upsell ไม่ว่าจะเป็น LifePak กับ protein shake อันนี้คือสิ่งที่ อันนี้ที่พี่หนึ่งเล่ามานะคะ ผิดไม่ผิดพี่หนึ่งสามารถชี้แจงได้นะคะ แต่เชื่อว่าไม่ผิดวันก่อน ที่ตอนนี้ถามว่าทำไมเชื่อเหลือเกินว่าอย่างไรก็ตาม Cordymax อย่างไรก็ขายดีขายง่าย คุณรู้ใช่ไหมว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีไวรัสเข้ามาอีกแล้ว ทราบกันใช่ไหมคะ ไม่ได้ว่าให้ไปฟังแบบนอสตราดามุสอะไรนะคะ ดูงานวิทยาศาสตร์ดูแบบข่าวได้เลย ตอนนี้มันอยู่ที่จีนแล้วอยู่ที่ต่างประเทศแล้วกำลังจะเข้าไทยแล้วนะคะ ไวรัสที่แรงกว่าโควิด แล้วก็ ก็ ก็จะต้องปิดประเทศอีกครั้งอะ <laughs> ก็ ก็จะต้องล็อกดาวน์กันอีกครั้งหนึ่งอะ คือเรื่องของไวรัสนั่นบอกเลยว่ามันจะมีตลอดไป เพราะเชื้อเก่ามันก็จะพัฒนาให้แข็งแรงขึ้น เชื้อใหม่ก็จะมีมามากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นจากห้องทดลองหรือว่าจะเป็นจากสัตว์ หรือแม้กระทั่งเชื้อดึกดำบรรพ์ที่ตายไปแล้วที่มันอยู่ในภูเขาน้ำแข็ง ที่ตอนนี้มันเจอโลกร้อนภูเขาน้ำแข็งก็ละลาย ก็ส่งต่อข้ามประเทศ คุณว่า มันยังไงมันก็มีในเรื่องของไวรัสอะค่ะ โดยเฉพาะไวรัสในเรื่องของทางเดินหายใจ เพราะมัน spread away คือมันติดง่ายผ่านผ่านอากาศ ดังนั้นเรื่องปอดเป็นสิ่งที่หลังจากนี้คนทุกคนจะต้อง concern มากขึ้น ไม่งั้นเครื่องฟอกอากาศคงไม่ยอดขายแบบโหถล่มทลายขนาด Acer คนทำคอมพิวเตอร์ยังมาทำเครื่องฟอกอากาศเลย คือคือในเรื่องของไวรัสคน ใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูประโยชน์ของถั่งเช่ากัน พี เอ็ม สองจุดห้า อีกใช่ค่ะพี่น้อง เลิศใช่จริง ออกไปนี่คุณหมอเพิ่งฟังคุณหมอพูดเมื่อวานนะคะ วันนี้ไม่ถ้าเกิดว่าคุณไปดูค่าเขาเรียกค่าอะไรอะ ไอ ซี อะไรค่าอะไรไม่รู้ว่าที่มันเกินถ้าเกินสองร้อยค่าฝุ่นอะเกินสองร้อยคุณห้ามออกไปวิ่งสวนลุมเพื่อสุขภาพเด็ดขาดเพราะคุณจะได้โรคกลับ กว่าเองอะ ดังนั้นวันนี้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะทำลายล้างมาก มันไม่ได้ทำลายแค่ปอดแต่มันก่อให้เกิดมะเร็งจุดอื่นๆด้วยเช่นกัน มันน่ากลัวนะมันอยู่ยากมากเขาบอกว่าขนาดแมสอะค่ะแมสปกติที่ แมสเภสัชใช้อะแมสสีเขียวว่าเอาไม่อยู่นะมันต้องเป็นแบบ เขาเรียกอะไรแล้วล่ะ ที่มันหนาๆสามชั้นอะ เออ เนี่ยค่ะวันนี้เลยอยาก อยาก cheer up อะเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเออตกผลึกกับสิ่งนี้เหมือนกันเพราะว่าช่วงช่วงโควิดที่ผ่านมาทีมแบบขาย Cordymax ดีมากไหนใครขายดีช่วงโควิด เยอะๆบ้างนะคะตัว Cordymax พิมพ์มานะคะในส่วนของคุณประโยชน์ของถั่งเช่าก็ก็ไม่น้อยนรู้สึกว่ามันก็ครอบจักรวาลพอสมควร ที่เมื่อสักครู่บอกว่าเห็นผลไวอะนอกจากเรื่อง ขึ้น นะคะหลอดเลือดต่างๆอ่ะมันจะลดในเรื่องของ แอล ดี แอล เอช ดี แอล ซึ่งเจ๋งอ่ะ ถูกป่ะคือไขมันไขมันร้ายเนี่ยมันก็ทำให้เราเกิดเกิดโรคอีกมากมายถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ได้ใช้ ที อาร์ มีก็ไปที่ถั่งเช่าด้วยเลย ปอดพูดไปแล้วตับขับสารพิษด้วยบำรุงตับ นะคะอ่ะทราบกันอยู่แล้วอ่ะภูมิคุ้มกัน ลดภูมิแพ้ในเด็ก หรือลูกค้าฟอกไตป่ะคะ กินอาหารเสริมไม่ได้นะคะโรคไตอ่ะเขาจำกัดน้ำแต่ทานตัวนี้ได้ ถั่งเช่าคุณขายลูกค้าที่ฟอกไตได้เลยนะนั่นจะบอกว่าคนใต้เป็นฟอกไตเยอะมากเลยนะ กินเค็มมั้งกินรสจัดมั้ง นะคะแต่ <laughs> จะบอกว่า ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลไตได้มันมีน้อยมากซึ่งตัวนี้เป็นหนึ่งในนั้นเห็นปะ ขายง่ายแล้วหรือยังอะ คอร์ดิแม็กซ์ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบบาท ปังปุมากปังเวอร์อ่ะในขณะที่ถั่งเช่าของแบรนด์อื่นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าทำไมต้องเป็นสายสายพันธุ์ ซี เอส โฟร์ สายพันธุ์ ซี เอส โฟร์ ชื่อแบบเออห้องแลบเนาะจริงๆไม่ใช่นะคะคือจริงๆแล้วมันเป็นสายพันธุ์ที่ถูกคัดเลือกมามากกว่าสองร้อยสายพันธุ์ว่าจะต้องมีสารสำเป็นเขาเรียกว่าสายพันธุ์ที่ให้สารสำคัญที่ดีที่สุดอะที่สูงที่สุดอะค่ะก็คือสารสำคัญชื่ออะไรมั้งอะดีโนซีนใช่ปะอะดีโนซีนแล้วก็อะไรคอดี จำไม่ได้แล้วอะ ไม่ได้ดิ มาสอนก็ต้องจำได้สิ อ่ะใครจำได้ช่วยพิมพ์หน่อยสารสำคัญชื่ออะไรบ้างคะ อ่า คอร์ดิไซปีนนั่นแหละถูกแล้ว นั่นแหละสารสำคัญสองอย่างเนี้ยค่ะมันจะได้จากถั่งเช่าสายพันธุ์ ซี เอส โฟร์ เท่านั้นที่ณตอนนี้เป็นสายพันธุ์ที่ดีที่สุดในโลกแพงที่สุดในโลกที่รัฐบาลจีนส่งให้เฉพาะบริษัท Pharmanex Nu Skin เท่านั้นไม่ส่งให้ที่อื่น นะคะเซ็นสัญญาไว้เรียบร้อยแล้ว นะเพราะว่าการ ถ้าเกิดว่าคุยเรื่อง หก เอส แต่ยาวเป็นชาติเลยเพราะว่า หก เอส คือมาตรฐานการผลิตที่สูงที่สุดในโลกเทียบเท่าเกรดยาดีกว่ายาหลายตัวด้วยซ้ำนะคะคือเกรดที่อยู่ในหนังสือหมอ Physician Desk Reference นะคะพยายามท่องไว้คำพวกเนี้ยนะคะหนังสือคือตำราแพทย์คือแพทย์สามารถจ่ายให้กับผู้ป่วยเพื่อบำ แพทย์ สุดท้ายแล้วลูกค้าหลายคนลดยาแพทย์ไปเยอะเลยจริงป่ะคะใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นทีกรีนอะไรต่างๆเนี่ย คอร์ดิแม็กซ์ ก็คือหนึ่งในนั้นถ้าวันนี้คุณเข้าไปดูในเอ่อในยูไม่ใช่ YouTube ใน Google คุณจะเห็นเห็ดถั่งเช่าอ่ะหลายแบบมากราคาก็ถูกมากอะไรเนี่ยงงมากทำไมมันถึงถูกขนาดนั้น จะบอกว่าที่ถูกอ่ะอย่างนี้อย่างนี้ เห็ด ถั่งเช่าสายพันธุ์ทิเบตโอเคป่ะคะทิเบต ซี เอส โฟร์ นะคะดีกว่าทิเบตปกติเพราะทิเบตปกติมีหลายที่ที่ผลิตอยู่ในห้องแลบห้องทดลองในขวดหลอดทดลองอ่ะคุณสารสำคัญคือมันน้อยมากมันน้อยมากจริงๆนะคะอันนี้อย่าเพิ่งดูแล้วกันสารสำคัญมันน้อยมากนะคะในขณะที่ถั่งเช่าสีทองก็ แทบจะไม่มีอะดีโนซีนเลยนะคะอันนี้ ว่า ไม่ชนะของเรา นะคะเอ่อสายพันธุ์อื่นๆไม่ไม่พูดถึงละกันเพราะว่ามันมีจักรจั่นสายพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ไม่พูดถึงละกันคือมันเบสิกมากดังนั้นวันนี้ถ้าคุณเข้าไปใน Google หรือว่า e-market แบบ Shopee Lazada คุณจะเห็นแบบหลักร้อยทำไมมันถูกจังอะร้อยสองร้อย ถั่งเช่าไม่ได้คุณภาพที่บดเข้ามาใส่เม็ดไม่อาจจะเป็นถั่งเช่าจักรจั่นก็ได้ เนาะใครรู้สึกว่าแบบ ใครรู้สึกว่าของเราดีที่สุดพิมพ์ว่า ดีที่สุด ของเราดีที่สุด ดีที่สุดไง เดี๋ยวไปดูกันต่อนะคะ คือถ้าเปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นบางทีเฮ้ยที่อื่นถูกเอามาดูกัน คือที่อื่นเนี่ยมันจะมีกลยุทธ์มากมาย ที่ทำให้มันแบบเฮ้ยดูราคาถูก มันขึ้นชื่อว่าถั่งเช่าก็จริงแต่คุณฟังดีๆนะ ห้า มิลลิกรัม ในขณะที่ของแบรนด์อื่นใส่ถั่งเช่าบางทีเป็นส่วนผสมเล็กๆเท่านั้นน่ะเขาเรียกว่าเป็นแบบกิมมิคในการขาย แต่สุดท้ายเขาก็จะใส่อย่างอื่น เช่นแบบคู่ข้าวใส่แบบอะไรคุณจะไปสังเกตเห็นได้เลยจริงปะใช่ค่ะเยี่ยมเลยของเราดีที่สุดอ่าถ้าเกิดว่าเรามาเทียบสารสำคัญต่อเม็ดแล้วของเราถูกกว่าของแบรนด์อื่นเยอะมาก เหมือนแบบอ่ะถ้าเทียบกับสารสำคัญนะ เหลือเหลือถั่งเช่าเราอะเม็ดละสองจุดเก้า สองจุดเก้าเก้าในขณะที่แบรนด์อื่นอะเม็ดละสาม สามบาทถึงสามสิบบาท นั่นหมายความว่าอันนี้พูดพูดแล้วงงปะเนี่ย เอาว่าของเราไม่แพง สรุปสรุปให้เลย ใช่จำนวนในกระปุกของเอ่อยี่ห้ออื่นก็น้อยกว่าใช่ไหมคะพี่สาว คนที่ทานเข้าไปเนี่ยรู้สึกอย่างไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็น เอ็น แอล ของพวกเรานะคะ ที่เราไปดูกันว่าคลิปเนี่ยเป็นแบบเนี้ยก็เลิศไปดูกัน play
พี่หน่อยลองกินตัวเนี้ยเช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ดพี่หน่อยลืมไปเลยอะว่าพี่หน่อยต้องใช้ตัวเนี้ยดีมากๆประสบด้วยตัวเองเรื่องปอดปอดมีรูแต่สามารถปรับด้วยคอริแม็ก
ฝ้ามา ถั่งเช่าสิ ถั่งเช่าดีนะ ก็เลยไปหาถั่งเช่า เจ๊ก็กินคอดีแม็กเนี่ยค่ะ มาได้กระปุกที่สามนะคะ ฝ้าแบบจาง จางมากนะคะ ถ้าถ่ายรูปไม่เห็นแล้ว
เรื่องของสมรรถภาพทางเพศ เอ๊ะ สามีเราไม่แข็งแรงหรือเปล่า คือขาดความมั่นใจ พี่ก็รู้สึกว่าเขาเหนื่อย แล้วเขาก็แบบว่านอนหลับไม่สนิทนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ ทีนี้เนี่ยก็เลยแอบถามพี่เขาว่ามันเป็นยังไงบ้าง เขาก็บอกมันตื่นตัวดีขึ้น มีอยู่วันหนึ่งนะคะ ก็แบบลุกขึ้นนะคะ สะดุ้งตื่นขึ้นจากเตียงนะคะ ก็กำลังจะลงจากเตียง สามีก็คว้าแขนเลยแล้ว แล้วก็ ตื่น มัน มันดีขึ้น มันดีขึ้นมาก
ชอบปะ sound effect คือเลิศเนาะอ่ะอ่ะนั่นแหละ อ่ะนั่นแหละตื่นตื่นนะ อะสิบบวกยี่สิบบวกทำไปเลยปังๆ สนุกทำคลิปลูกค้า เออนะคะ ทีนี้เนี่ยมีคำถามว่าเฮ้ยเราอยากได้ solid customer เนี่ยสุดท้ายแล้วจะจบแล้วเดี๋ยวจะให้พี่โป้งแล้ว คืออย่างนี้ เมื่อวานที่ไปคุยรู้สึกว่าตื่นเต้นมากเวอร์ เพราะว่าวันนี้ทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เราหรือแบรนด์ไหนก็แล้วแต่มันมีสงครามเรื่องของราคาใน e-market ใช่ปะคะทุกคน ถูกปะแต่วันนี้ลูกค้า เพราะวันนี้บริษัทนะคะ ก็คืออย่างเมื่อวานคุณจัสตินน่ะได้ชี้แจงว่าบริษัทโหวิ่งเต้นสุดในทุกๆวัน และลงทุนมากกว่า สี่สิบ ล้านบาท ในการที่ไปดีลกับ e-market แทบจะทุกแบรนด์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Amazon Shopee Lazada ตอนนี้เอ่อ Amazon น่ะ success แล้วนะคะ Amazon เขาดีลกับเราแล้ว ใช่งบใช่ไหมคะ ใช้งบหนึ่งล้าน ยู เอส อะค่ะ ในการแบบช่วยพวกเราตรงเนี้ยให้แบบเราทำงานกันง่ายขึ้น แล้วก็ได้ลูกค้า solid customer ของเราจริงๆ เอ โอ ของเราจะอยู่ยั้งยืนยงแบบ royalty จริงๆ อันนี้มีความตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ตอนนี้บริษัทกำลังดีลกับมี TikTok ของที่อเมริกาก็มาขอติดต่อ Nu Skin เองเลยนะนะคะ เขาชอบ Nu Skin มาก แล้วก็จีนเนี่ยนะคะกำลังดีลอยู่ แล้วก็มั่นใจว่าภายในปีนี้ปีหน้านะคะ จะเคลียร์ในเรื่องของ e-market ได้ได้เยอะให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่แน่นอนทุกพวกเราจะทราบดีว่าสุดท้ายเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันก็มี e-market เปิดใหม่เปิดใหม่มาเรื่อยๆนะคะ ซึ่งเป็นหน้าที่ของบริษัทแหละ ซึ่งบริษัทก็บอกว่าเขาจะสู้ทุกทางไปกับพวกเรา ให้พวกเราทำงานกันง่าย แล้วพวกพวกเราสามารถอยู่ใน Nu Skin แบบนะคะ แล้วก็โอเค วันนี้นันส่งไมค์คืนได้เลยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าตื่นเต้นมากอยากฟังพี่โป้งพี่โป้งต่อมากๆแล้วนะคะ เชิญพี่โป้งต่อได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ